อุ้ย
อุ้ย
เห็นยังนะ
อุ้ย ได้รถสปอร์ตใหม่ รถยังทำนี่ แลมโบกินี่บอกหรือรถหยัง หึ
ยังหำ
แลมโบกินี่
ฮะ
อุ้ย กดแก่ก็เป็น บีบแต่ก็ได้
อ้าโธ่
สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดี สบายดีอีกรอบพี่น้องจ๋า อยู่กับน้องอลิสนะจ๊ะวันนี้
เพิ่นสบาย เพิ่นสบาย
นางมาเป่าเค้กวันเกิดย้อนหลังเนาะ อ่า มีคุณป้าซันเพิ่น
จับจับจับ
ให้เป่าเค้กวันเกิดย้อนหลังกับเงินหนึ่งพันบาท กับน้องเมยแล้วก็น้องทำ
บืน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 
นะไปสิลงทางนั้น
อย่าลงอย่าขึ้นอย่าขึ้นเลยอย่าขึ้นอันนั้นก็มีนั่นก็มีลูก
เฮ้ย ระวังน้องล้ม
มันอยากได้น้ำคำนะ
อันนี้ก็ของเอื้อยเพิ่นจากเมืองนอกเพิ่นซื้อให้ของขวัญ น้องอลิสกับน้องทำ น้องทำก็ได้รถไฟฟ้า ใหม่ อุ้ย เอา เอา เอา
สบายดี
บีบแต่ บีบแต่
สบายดี
บีบแต่
สบายดีเออ
เอาสบายดีอีกแล้ว อย่าไปกดไอ้น้องสิล้ม น้องบ่ได้นั่งนะ
บีบแก๊บีบแก๊
รถใหม่ อันนี้จักพันนะทำ จักพันนะ
สองพันหรือสามพันโอ้ย
มันจะออกมันอยากได้ตัวนั้นนะอย่าให้มันเดินทาง
อ่ะขึ้นขึ้นขึ้นบ่อยากขึ้นป้าน้องลง
มาไม่ได้
บ่ย้ำก็คือเองมัน
รถไฟฟ้าพี่น้อง อันนี้รถไฟฟ้า สามารถเดินหน้าถอยหลัง มาอย่างเหรอ
โอ้ยเที่ยวไปโหนกคุณค่ะ
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
มาเมื่อกี้ลูก
อื
ขี้ขี้ขึ้นขี้ขึ้นขี้ลูกขี้ขึ้นลูกขึ้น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 
อ
เอาไปพักขึ้น
ลูกขึ้น
แท้จริงนั้นเปิดประตูได้เด้
แล้วนะ
ประตูมันก็เปิดแบบ
อ้าวดูแล้วเขาจะลง
เอา
ย้ำป้ามขึ้นอีกมันหาพยายาม
ปล่อยเราทำปล่อย
ไม่เปิดประตูให้
เขาก็พากันกินเนื้อจุ่มอยู่ด้านนอกพี่น้อง
เอาขึ้นขึ้นมาดิ
เมื่อนี้ประตูเปิดได้นะจ๊ะ
ขึ้น
เป็นระบบอ่าอันนั้นอีกเด้
ขึ้นแม่มาดิเอ้าคนรู้ขึ้น
ประตู เข้าเข้าเข้าขึ้นขึ้นขึ้น
ไปหางัดหาง่ายได้บ่ไปขึ้นลูกขึ้นขึ้นขึ้นลูกขึ้น
รถกระหังกับประกอบแล้ววังคำนี่ล่ะน้องบ่อยากขึ้นทำอารมณ์รถ
เอาลงเอาลงแล้วขึ้นเองมันมันขึ้นเองมันมันจะขึ้นเอง
อ่ะเปิดเพลงแล้วเร็วเปิดเพลงดูทำ
แปลงหมวกมันเอา
เปิดเพลง สามารถเปิดเพลงเปลี่ยนเพลงได้แล้วก็สามารถสาดแบตโทรศัพท์ได้คล้ายๆคือรถจริงเลยเนาะ อิหยัง ไปไปไปขี่รถขี่รถ สิขึ้นทั้งหัวแบบนั้นบ่ พอดอีกเด้ <laughs> จะแม่นดื้อคัก พอดอีกได้พอดใส่เพลงอ่ะพอดพอดพอด อ่ะพอดพอด แต่ว่าคันเด็กสองขวบสามขวบน่ะสามารถขับเองได้มันมีหมองเหยียบคันเร่งเนาะ แต่มันก็มีรีโมท บังคับพร้อม อืม
อยากเห็นยังไง
คักคักคักอ่ะตบมือตบมือลูกตบมือคักคักคักเออ
<laughs> ได้รถใหม่บ่ ได้รถใหม่บ่
โอ้ย
อย่าเฮ็ดเดี๋ยวมันเหยียบตีนน้อง
ปืนนำ ทั้งดีใจ
อืมอืม
ปืน เดี๋ยวนี้หันคักเดี๋ยวนี้
มาขี่รถดิขี่รถดิ
ขึ้นขึ้นขึ้น
แต่ว่าพ่อแม่มันยังกินเนื้อจุ่มอยู่ด้านนอกเนาะ ยายรวยนะเอาหลาน
ขึ้นขึ้นขึ้น
อย่าใครง่ายใครนะไม่ต้อง
อยากเปิดประตูเด้หูจักความ อืมอ่ะเข้าเข้าเข้าเปิดประตูแล้วเข้า มีระบบไฮดรอลิก เอาเข้าเข้า เข้าไป
ขึ้นนะบัดนี้
อยากเล่นบ่ได้อยากเข้า
ไปยืนเต้นอยู่
อารถใหม่เข้าเข้า หน้าบ้านกับคันบ่มีอันปูนกันเล่นบ่ได้เด้ดินไปบ่ได้อีก อ่ะเปลี่ยนเพลงแล้วเร็วเปลี่ยนเพลง เปลี่ยนเพลง เฮ้ย ไปไปขี่รถขี่รถ เต้นอยู่นี่แหละเหินเต้นเลยพี่น้อง เต้นเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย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 
มันต้องเด็กผู้ชาย
เออ
นานปิดประตูแม่ทำ
เอออย่าตีนาย
เอื้อยเพิ่นซื้อให้คนละคันกับน้องทำน้องทำน่ะได้รถไฟฟ้า คันเก่าน่ะก็เอื้อยเพิ่นซื้อให้ แล้วเพิ่นก็จัดงานวันเกิดให้ อ่ะพอดพอดพอด
ขึ้นขึ้นขึ้น
เอาไปเห็นคักเลยเนาะเด็กน้อยกันเนาะ
มันสไตล์รถผู้ใหญ่เลยแบบว่า
เออ
สามารถขับได้ ดื้อดื้อ พูดไปขี่รถพูดเร็วๆไปขี่รถเร็วๆ
เดี๋ยวนี้หันคักเดี๋ยว เมื่อวานนางดอกเขาปล่อยอยู่บนมือ อยู่บริยอน
เฮ้ยอย่ายุ่งใส่กำแพง ขึ้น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 
ถอยออกมาทำ คันมาแล้วบ่ได้อยากเมื่อได้พี่น้อง เล่น
อลิสอ่า
ยังติดตีนะลูก
ไปไป
ยังติดตีนี่นะ
ไปไปไปเล่น โอ้ยเหี่ยวอีกแล้วยายรวย พลาดเหี่ยวได้นั่น
โอ้ยเหี่ยวกูเหี่ยวได้
แพมเพิร์ดกับบ่ใส่ให้หลาน
เยี่ยวสิบขี่ล้างไง
มามาพี่น้องจ๋าทางนี้ก็พากันฉลองอีกมื้อหนึ่ง กะอาหารอันเก่าหั่นละกินบ่เบิดตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ
สิฉลองสามมื้อพุ่นละจ้ามันบ่เบิดเที่ยวกินอยู่นี่
บ่อันซุมื้อนี่บ่แม่นว่าเว้าเด้อพี่น้องจ๋าอาหารการกินก็ถือว่า อยากหยังก็ได้กินอยู่แล้วเนาะ ถึงอ่าเขาเจ้าสิจัดให้บ่จัดก็เขาเจ้าก็กินปกตินั่นล่ะ แต่ว่าของจัดงานแต่ละเทื่อน่ะของกินน่ะเหลือกินอยู่สองมื้อสามมื้อ เค้กในตู้น่ะ ยังตั้งหลายก้อน ก็บ่มีผู้กินเนาะ อันนี้ก็ว่าสิให้สลอยเอามื้อให้เด็กน้อยอยู่บ้านอยู่อันสองก้อน
เจ้าหิวไปนะ
เค้กมื้อวานนี่สี่
อยู่บ้านกัน ห้องทำงานแน่
มื้อนี้น่ะสามเออเมืองแน่นี่ก้อนละห้าร้อย
ห้าหกเป็นเจ็ด
ของป้าซัน เพิ่นจัดวันเกิดให้แต่บ่มีบ่อยู่เมื่อวานนี่เนาะก็เลย
เยอะๆไม่สบายเยอะ
ย้อนหลังอีกรอบนึงพี่น้องเนาะมีเค้กแล้วก็
เลยกินย้อนหลังอีก
มื้อนี้ก็บ่ได้เบิดได้นี่ข้อยว่า
มีเค้กแล้วก็มีเงินรางวัลให้เนาะบ่ว่าสิเป็นของน้องเมยน้องอลิสน้องทำคนละพันแล้วก็เค้กคนละก้อนพุ่นเด้
จ้าขอบใจป้าซันหลายๆจ้า
มื้อนี้ก็เลยกินอีกรอบอาหารอันเก่าหั่นล่ะฉลองอีกรอบ มันบ่เบิดคันเอาไว้หลายมื้อมันก็สิเสียเด้ มื้อนี้ก็เป็นเนื้อจุ่มเมื่อคืนนี่มีหยังแหน่ เนื้อจุ่ม แล้วก็มียำแล้วก็มีสลัด ยำสลัด
มันจะย้ำ ย้ำสลัดหนามาตะบน
อืม อ๋อ
มันจะย้ำ
ลวกกุ้ง
แล้วก็ลวกกุ้งมื้อนี้ก็มีกุ้ง
ตำ
แล้วมีอันเนื้อจุ่มเนาะ กินอีกแล้ว อันใดที่ว่ากินบ่อยก็บ่ได้อยากเด้พี่น้อง คือหมูกระทะเขาเจ้าว่าเอออย่าเอามากินเถาะว่าซั่น
เนาะอันนี้ก็แซ่บแหละ
อืมเขาเจ้าว่ากินบ่อยแล้วก็บ่อยากก็เลยเปลี่ยนเป็นเนื้อจุ่ม
ให้เคยอยากลูดลงเนาะการกิน
อืมน่ะ
เนื้อจุ่มคล้ายๆคือหมูกระทะแหละจุ่มผักจุ่ม
แต่เขาบ่ได้กินอยู่บ่ให้ก็อ้วน คนตะกี้มีคนอ้วน
เส้นแล้วก็เนื้อ
มีคนจะจ่อยพวกผอมขาดสารอาหาร
กินดุโพด
มันบ่ได้ค่อยได้กินเลยมันบ่ได้มีแค่นี้
เอาตอนทีมหายเลย
ล่าสุด มัวแต่กินกับกิน
จ้า
แม่น้องเมยเนี่ยปาไปเจ็ดสิบแล้ว
ไปบ่
ปกตินั่นย่างสูงสุดหกสิบเจ็ด
อืม
มาไปติดอีกเมื่อวานเจ็ดสิบ
บ่ได้คันเฮาแบบ
เบาๆหน่อยแต่ว่า
ท่านแต่ เวลาเห็นเรากินนะยาย
เคยกินยังว่าเลยพี่น้องอันคือแม่น้องเมยกะหลายคนก็ว่าเออแม่น้องเมยกินข้าวแซ่บเห็นอันยัดใจยัดใจกินนี่บ่ฮู้จักอิ่มมีแต่ยาเองเนาะสิให้อิ่มเนาะบ่อิ่มจนมันล้นยัดบ่ลงพุ่นละสไตล์บ่มีเมื่อก่อนเฮือนเด้แต่บ่แม่นว่าอดอยากแต่ว่ามัน
มันมัน
เคยกินหลายอะนะ
บ่อิ่มแต่มันบ่แล้ว
เออคันบ่อิ่มแล้วก็บ่แล้วแต่ซุมื้อนี่บ่มีก็น้ำหนักก็ลดลงหลายโลอยู่เพราะว่าอาหารการกินบ่มีก็
กระเพาะมันยืดเลยเนาะ
บ่ค่อยเหมือนเมื่อก่อนเนาะ
มันบ่เป็นกระเพาะข่อย
พวกของหวานของหยังบ่มีก็บ่ค่อยได้กินแล้วซุมื้อนี่
กระเพาะมันเลยยืด
โอ้โห
ขนมนมเนยของมันของอันนี้ก็พยายามเบาๆเนาะ
เอาลง
ตุ่มกระเพาะ
อันนี้ขาวๆคือหัวขาว
เอาลง
อืม
ลงมาไป
วันนี้จัดเนื้อจุ่มอีกรอบมันเหลือตั้งแต่มื้อคืนนี่ล่ะ
หัวยังก็ หัวยังก็ขาวๆ
น้องทำก็เล่นกับหลานอยู่ในบ้านก็ยายรวยเอาหลานคันอาม่าก็บ่ได้กินเด้เออวุ่นวายกันอีกก็เลยเปลี่ยนกันกิน
มันบอกกันบ่หยาบ
มันสุกแล้วบ่หัวจะเท่าชิมก่อน
ยังยัง
ขนมปานบ่มีซื้อมาจากท่าแขกก็แบ่งให้ยายลี่แน่ให้ยายรุ่นแน่ว่าให้เมื่อให้ยายรวยแน่เนี่ยขนมปานนะจ๊ะแต่ว่าดึกๆมาแล้วอากาศเย็นเด้พี่น้องแต่บ่ได้ลมแต่ว่าหมอกมันลงมื้อเช้านี่หมอกแห้งแห้งไหลหลังคาให้ก็แม่นว่าฝนตกมื้อเช้านี่ตื่นมาแบบว่าเห็นแต่อายหมอก
คุ้มไปเลย
อันนี้ว่าตะค่ำมาได้หมอกมันลงโลดเนาะ
ผักชีกำลังงาม
ก็บ่ถึงกับว่าร้อนเด้ซุมื้อนี้ก็ธรรมดาบางมื้อก็หนาวลม
ไปบุญวะ
อืม
มันบุญยัง
บุญซะอีก
บุญนะดู
บุญนะดูมันนี่
อืมมีหยัง
กินเฮือนไผเฮือนมัน
เมื่อคืนก็มีงานเด้แท้จริงเมื่อวานนี่ก็มีงานพี่น้องบ่มีก็บ่ได้อยู่ก็ฝากเขาเจ้าไปเป็นงานแต่งอันบ้านติดกันนั่นล่ะงานแต่งเขาเจ้าก็มาหาบ่หมีอยู่แต่บ่หมีก็ฝากเจ้าแสงไปเนาะวันเกิดน้องทำก็บ่ได้อยู่วันนี้ก็เลยเป่าเค้กอีกรอบ
มาสบายมันเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
มันเป็นอย่างที่เหรอจ้าเบาขาด
เพราะฉะนั้นปีใหม่บ่ต้องจัดเด้อทำได้เงินหลายปานนี้
วันกินเกือบท้องมือกับบ่เบิด
มีเกียรติหนึ่ง
ไม่เจ๊กหนึ่งเจ๊
หนึ่งอะไรนะ
บ่แม่นเจ็ดร้อยได้ เจ็ดพัน พู้นน่ะป๊าดโธ่วันเกิดได้ถึง เจ็ดพัน
ในเจ็ดพันอะไรโหลดอีกคันหนึ่ง
อืมลดอีกลดกันราคาเก้าพัน
เกือบสองหมื่น
กว่าบ่แม่นบ่
ปีใหม่อีกสองมื้อเนาะ
เก้าพัน กว่า
อืม
ปีใหม่ก็สิมีกินอีกเพราะมีเอื้อยเราสิเลี้ยง
บุญทุก ป๊าดกินอีกแล้วบ่อ้างกันกินบ่ทันได้เบิด
เกือบสองหมื่น
อีกบ่กี่มื้อก็ปีใหม่แล้วมื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้ามื้อสามสิบยังอีกสองมื้อ
สองมื้อ
กินนะครับปีใหม่บ่
มื้อสองมื้อ
เอา
บ่จักว่าแนวสิ
ทำข่อยฮู้แล้ว ข่อยสิจัดรางวัลใหญ่ๆเลยปีนี้ รางวัลที่หนึ่งสามพัน ที่เหลือก็รางวัลละพันแล้วก็ห้าร้อยข่อยสิเอาเงินเจ้าแหละจัด
พอดีเลยบ่
เอาเจ้าได้เจ็ดพันเฮ้ย อือเนาะ
เอ็มละเลยนะไปเล่นเกมนะ
อ่า
อยู่บ้านนะ
ข่อยบ่มีงบเด้ปีนี้ มีแต่งบเลี้ยงแต่บ่มีงบอ่างบอันเงินรางวัลเด้ปีนี้ เขาเจ้าอยากมีเงินรางวัลแล้วเอาเงินมา เออ
บ่มีกระยาบ่จอยหึเสียวบ่
สรุปแล้วบ่จัดบ่
อืม
เพิ่นได้เงินไปเจ็ดพันแล้ว
บ่จัดแล้วเพิ่นว่า
เงินเพิ่นน่ะบ่ได้ใช้เด้พี่น้องจ๋าทุกบาททุกสตางค์เก็บเรียบ
ไป
เออ
กดมาแม่นเด้อ น้ำร้อนบ่น้ำเย็น
เอาหอดเลยบ่
จะอิ่มเลย
อิ่ม กุ้งนี่กิน
เนื้อจุ่ม
โอ้ยการแก้กุ้ง
กุ้งก็มีคนกิน
เอาไปกินก็กินเอาเอาลงหา
ยำนะฮะกับเบิดวางเที่ยงเนี่ยยำเมื่อคืนนี่มันเหลือก็เลยเอาไปกินอยู่เถียงยายรุ่น
มัน
หวานกุ้งเนี่ยแซ่บอยู่ เนื้อมันหวาน
หอดน้อยหนึ่งแล้วใส่น้ำเย็นน้ำ
เหาะในหนึ่งใส่น้ำเย็น
ขอบใจ
ไปยายรวยอยู่กับหลานสองคนอยู่ในบ้าน
เนี่ยบอกอ่อนมัน
คือมันสมองนอน
เนี่ยเนี่ย
บ่แม่นใกล้อยากนอนแล้วบ่
มันหอนนิดหนึ่งหอนอะไร
อุ้ยแหนมแหนม
เออเอาอีกแล้วด้วย
เพิ่นน่ะมีแต่ตากลาย บ่ได้ก็ย่อยใช้คาอยู่
ใช่อะ อยากเอาบาดใหญ่ๆเลย
เพื่อกินอิ่มบ่ได้ขาตาบ
หยิบเนื้อลงให้บักจอยนะ จังมาก็ลูกมันสู้ก่อน
มันก็เอาลงเมื่อกี้
อ้าวที่อันนี้จุ่มมันเองด้วย
ปาดคุ้มอยู่ได้ทำ วันเกิดนี่สองมื้อติดเลย
ยังบ่เบิด
อย่าบอกนะมื้ออื่นนี่จัดอีก
ว่าผู้อื่นมีผู้เสื้อผ้าอีก เค้กอีกสองก้อนแห้ง
โพดโพ
โอ้ดอกเลย
อยู่แล้ว
แม่ทุกอย่าง
วันเกิดสองมื้อพี่น้องเมื่อวานเค้กสี่ก้อน มื้อนี้เค้กอีกคนละก้อนสามก้อนพุ่นน่ะ เนาะ นั่นแหละพี่น้องจ๋าก็ขอขอบคุณเบิดสุกุสุคนที่เป็นกำลังใจและก็
สองมื้อเลย
สำหรับเค้ก
มันอยู่กกทางไหน
วันเกิดหลานๆและก็ของขวัญเซอร์ไพรส์
ทุกแล้วเนี่ย
ปีนี้ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆเบิดสุขุสุคนเฮงเฮงปังปัง
ยังแดง
ตลอดปีตลอดไปปีใหม่นี้ ร่ำรวยเงินทอง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวยพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี
บาย
ให้ใครเป็นเงินเขียน